พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Fairy Tail Fierce Fight เกมมือถือแนว Action RPG จากอนิเมะ Fairy Tail นั่นเองครับ โดยในเกมนี้ท่านผู้ชมสามารถจัดทีมได้ 3 คนนะครับ แล้วก็ออกมาสลับกันต่อสู้ได้ แต่ในบางภารกิจก็ออกมาสู้พร้อมกัน 3 คนเลยนะ ส่วนกราฟิกก็ทำออกมาได้ดูดี แต่ก็ไม่ถึงขั้นอลังการอะไรแบบนั้น เอาล่ะเดี๋ยวเราดูของจริงเลยแล้วกันว่าเกมนี้มันเล่นประมาณไหนนะครับ ถ้าเป็นโหมดเนื้อเรื่องสู้ทั่วไปจะอยู่ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการตะลุย dungeon นะครับ เก็บ 3 ดาวไปเรื่อยๆสำหรับวิธีต่อสู้นะครับ ก็แนวแอคชั่นเลย มีปุ่ม skill 3 ปุ่ม skill ultimate ปุ่มหนึ่งนะฮะ แต่ว่า skill ultimate นี่ต้องเลื่อนขั้นตัวละครไปเยอะๆก่อนถึงจะใช้ได้ แล้วก็ดูด้านซ้าย ถ้าเกิดมันมีแสงเด้งขึ้นที่ตัวละครแสดงว่ามันทำ combo ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ไว้รอให้มันมีแสงเด้งขึ้นมาก่อนค่อยเปลี่ยนก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เพราะว่า cooldown ของ skill แต่ละคนน่ะมันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งครับ คือเกมเนี้ยเราไม่ควรที่จะเล่นตัวเดียวยาวๆ ไม่ควรเลยเพราะว่า skill มัน cooldown นานอย่างที่เห็นนะดูดิแม้เป็น10วิเลยนะครับ เพราะนั้นก็พยายามเปลี่ยนตัวละครอื่นมาเล่นด้วยนะครับ จะได้วนกันใช้ skill ได้กันรัวๆรัวๆรัวๆนั่นเองครับผม ส่วนการปล่อย bot มีไหมมีนะท่านผู้ชมดูด้านขวาบนเห็นป่ะที่เป็นรูปจอยอ่ะนั่นแหละครับเราสามารถปล่อย bot ได้ แต่ว่า bot มันไม่ค่อยฉลาดเลยครับ คือเกมนี้เน้นเล่นเองจะดีกว่าดูดิเห็นไหมหลบก็ไม่หลบเปลี่ยนตัวก็ไม่เปลี่ยนให้รอ cooldown skill อย่างเดียว ซึ่งมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเลยครับ เล่นเองดีกว่าเยอะ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นเนื้อเรื่องไม่ได้นะครับ ให้มาเข้ากิจกรรมนี้นะที่เป็นรูปธงแดงครับ คือมันมีบางครั้งครับเขาจะบอกเลยว่าให้ผ่านที่นี่ก่อนด่านอะไรก็ว่าไปถึงจะไปลุยเนื้อเรื่องหลักต่อได้ และการต่อสู้ในนี้มันแล้วแต่ด่านด้วยนะครับ คืออย่างหลาย ๆ ด่านเนี่ยจะลงมาพร้อมกัน 3 ตัวเลยครับ จะเล่นตัวไหนก็ได้สลับเปลี่ยนได้เลย แต่แค่มันลงมาพร้อมกัน 3 ตัว อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือศัตรูจะมีเกราะอยู่แล้วก็วิ่งหนีเราครับ เราจะต้องทำลายศัตรูให้ได้ก่อนที่มันจะไปถึงเป้าหมาย ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่ผมเคยเจอก็มีพวกหลบกระสุนด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีศัตรูคอยยิง sniper ใส่เราอะไรเงี้ยก็หลบไปให้ได้เท่านั้นเองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการจัดทีมกันบ้างดีกว่าครับ คือก่อนเราจะลงไปต่อสู้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกจัดทีมได้ด้วย ก็คือคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้แค่ 3 คนครับ วิธีง่ายๆ ก็แค่คลิกคลิกคลิกแค่นี้แหละไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ยืนตรงกลางครับเขาจะเป็นหัวหน้าทีมด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราอัปเกรดตัวละครมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ บางตัวละครจะมี skill หัวหน้าอยู่ด้วยครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันสว่างขึ้นมาก็โอเค ท่านผู้ชมทำถูกต้องแล้ว ส่วนการแพ้ทางชนะทางดูรูปนี้ได้เลยนะครับ คืออย่าเพิ่งสนใจสีกันละกันให้สนใจรูปก่อนนะครับ อันนี้เป็นกำปั้นเนาะก็คือสายพละกำลังจะชนะว่องไวว่องไวชนะเวท เวทชนะกำลัง ส่วนตรงกลางไม่รู้อะไรเหมือนกันชนะชาวบ้านเขาไปทั่วเลยนะครับ แล้วสีแดงกับสีฟ้าต่างกันยังไง สีแดงเป็นโจมตีกายภาพนะครับ สีฟ้าเป็นโจมตีเวทมนต์ และเราจะรู้ได้ไงว่าชนะหรือแพ้นะครับ ถ้าชนะเวลาเราโจมตีจะขึ้นสีม่วงแบบนี้ อันนี้คือชนะทางนะครับ ส่วนที่ขึ้นสีส้มนั่นคือ critical นะครับ ถ้าขึ้นสีเทาๆแบบนี้แสดงว่าเราแพ้ทางเขาอยู่นะ ส่วนที่ขึ้นสีขาวแบบนี้คือเฉยๆครับไม่ชนะหรือแพ้ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับมันก็จะมีอยู่หลายส่วนเช่นในเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีโหมดยากอยู่ด้วยนะครับให้ดูด้านล่างมันมี3ปุ่มใช่ไหมให้กดปุ่มที่3นะครับมันจะวาร์ปมาแบบยากนะครับซึ่งมันก็มี3ดาวให้เก็บเหมือนกันนั่นแหละจะได้ฟาร์มเพชรฟาร์มพวกทรัพยากรต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดด่านไหนเราผ่านไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตัว skip ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบยากเนี่ยวันหนึ่งเราจะลงได้แค่ด่านละ3ครั้งเท่านั้น ส่วนกิจกรรมประจำวันจะอยู่ตรงนี้นะนี่ข้างล่างรูปธงเลยครับผมซึ่งมันจะมีหลายอันครับอันที่เปิดแรกๆก็จะเป็นตอบคำถามอันนี้ก็บอกตรงๆว่าไม่รู้ทำไงเหมือนกันครับได้แค่ลอกชาวบ้านเขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้เขาเทมาด้านขวาหมดก็ไปด้านขวากันบ้างอ้าวเวรกรรมมันล็อกหลบหลอกเรา <laughs> เวรกรรมสุดๆส่วน dungeon ที่2อันนี้เป็นปกป้องตัวประกันซึ่งภารกิจนี้ศัตรูมันจะออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับและ NPC ก็ไม่ช่วยเราต่อสู้ด้วยนะครับเหมือนเขาติดสถานะ stun อยู่ครับเขาเลยไม่ช่วยเราครับผมและเวลาสู้แต่ละรอบเนี่ยมันจะ drop กล่อง item ออกมาให้เราด้วยและเราก็ต้องดูด้านขวาบนตลอดนะครับว่า NPC ที่เราต้องปกป้องเนี่ยเลือดเขาเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับก็ไม่มีเทคนิคอะไรแนะนำเพิ่มยกเว้นอัปเกรดตัวละครให้เก่งๆแล้วปิด job ฆ่า monster หรือว่าศัตรูให้ไวๆเท่านั้นเอง พอสู้ไปสักระยะหนึ่งครับจะมีบอสออกมาครับซึ่งเขาตีแรงมากครับผมสู้ไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรนะภารกิจนี้ถึงจะแพ้เราก็ได้รับของรางวัลครับ กิจกรรมต่อมาคือการ PVP นะครับอันนี้นะจะเปิดที่เลเวล17นะครับก็ช่วงแรกจะเปิดแค่อันนี้เป็นการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแบบ AI นั่นแหละครับก็สามารถกดตัวนี้ได้เลยแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะไปสู้กับใครก็ดูค่าพลังของศัตรูนิดนึงครับว่าเท่าไหร่ครับอย่างเช่นคนนี้ก็อ่อนที่สุดในนี้เลยก็น่าจะชนะได้ละมั้ง ส่วนการ PVP เนี่ยเขาจะลงมาสู้กันแบบตัวต่อตัวนะครับไม่ได้ลงมาตะลุมบอลนะก็คือถ้าเกิดแพ้ปั๊บเดี๋ยวเพื่อนก็โดดมาช่วยจนกว่าจะตายครบ3คนนั่นแหละและเวลาที่ศัตรูเพิ่งโดดมาเนี่ยแนะนำให้กดหลบไว้เลยเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็น AI ไงเขาลงตัวละครมาเขาจะใช้ skill แน่นอนก็พยายามเล่นเองด้วยครับเพื่อสร้างความได้เปรียบไม่ได้ปล่อย bot อย่างเดียว สู้เสร็จแล้วลองมาแวะดูด้านซ้ายด้วยนะครับอันนี้คือถ้าเกิดยิ่งชนะเยอะๆเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมและก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะผลิตเหรียญ arena ให้เราตาม ranking อ่ะยิ่ง rank สูงก็ยิ่งผลิตให้เราเยอะอย่าลืมมากดรับด้วยกันแล้วกันแล้วเหรียญเอาไปแลกที่ไหนนี่ไงด้านล่างตรงนี้เลยครับผมก็จะเห็นว่ามีตั๋วเปิดกระชับปองด้วยนะเศษของตัวละครก็มี item สำหรับการอัปเกรดก็มี ส่วนกิจกรรมต่อไปตรงนี้ครับที่เป็นรูปเหมือนหน้าบอสอันเนี้ยมันจะมี3อันอันแรกสุดจะเป็นแนว idle เลยครับก็คือท่านผู้ชมกดตัวนี้เพื่อที่จะไปตะลุยตาม dungeon ไปได้เลยเรื่อยๆนะครับแล้วพอเราผ่านไปในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีการคำนวณรางวัลที่เราจะได้รับต่อนาทีด้วยนะครับและมันจะเก็บให้เราได้สูงสุด12ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอย่าลืมมากดเก็บตรงนี้ด้วยนะครับ และในเมื่อผมทำอะไรต่อไม่ได้แล้วไปเปิดกระชับปองดีกว่านี่ที่เป็นแก้วเบียร์ตรงนี้ด้านล่างตอนนี้มันมีแค่2ตู้นะครับก็ใช้แก้วเบียร์คนละแบบมีแบบไหนก็เปิดแบบนั้นก็แล้วกันซึ่งท่านผู้ชมจะได้แบบนี้มาค่อนข้างง่ายงั้นเปิดเลยก็แล้วกันนะครับดูซิว่าได้สีทองบ้างไหมก่อนหน้านี้ผมได้มาแล้วใบหนึ่งนะครับ ดูแอนิเมชันสิอุ้ยได้อีกแล้วเหรอเนี่ย
俺は手加減って言葉知らねえからよ。
แต่ดันซ้ำไงคนนี้ผมได้มาก่อนหน้านี้แล้วซ้ำปุ๊บกลายเป็นเศษเกลือไปเลยเวรกรรม อ้าวได้อีกคนนึงสีทอง3ดาวเยี่ยมไปเลยครับผมดวงค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเนี่ยมีคนอื่นอีกไหม มีอีกนะครับแต่ว่าซ้ำไม่เป็นไรครับผมคือมัน skip ไม่ได้นะถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวใหม่มันจะมาแนะนำตัวเสมอแบบนี้ โอเคครับรอบนี้เปิดมาดวงค่อนข้างดีเลยครับได้3ดาวมาด้วยครับแต่ดันไม่ได้หน้าตู้ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าเกิดเปิดครบ60เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะครับตอนนี้แก้วไม่มีแล้วไม่เป็นไรมันใช้เพชรได้นะครับก็กดไปเลยกันละกันครับมาดูซิรอบนี้ได้ใครบ้าง ได้คนใหม่อีกแล้วจ้า2ดาวมาก่อนเลยอยากได้3ดาวอ่ะมีไหมไม่มีครับรอบนี้ แล้วคนที่ผมได้มาเนี่ย skill ค่อนข้างดีเลยครับมีเลเซอร์ที่ยิงออกไปด้านหน้าแล้วก็เลือกทิศทางได้ด้วยนะฮะแล้วมีคลื่นดาบแบบนี้ด้วยครับค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันผลักศัตรูได้ด้วยนะครับ ส่วน rate ของการเปิดกาชาปองให้ได้3ดาวโคตรเค็มเลยครับ 1.5% เท่านั้นเองเกมอื่นเขา 3% ครับโอ้โหเวรกรรมสุดๆและเวลาเราเปิดกาชาปองมาเนี่ยมันจะได้รับแต้มที่เป็นลูกแก้ววิญญาณแบบนี้ด้วยนะครับสามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ที่ด้านขวาบนนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากจะแลกเปลี่ยนใครนะครับผมจะเห็นว่าไม่มี3ดาวให้แลกเลยนะก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าเดี๋ยวเราเปิดให้ครบ60ใบเดี๋ยวเราก็ได้แล้ว สำหรับการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหมวกนักเวทเข้ามาแล้วให้ดูด้านล่าง2อันนี้ก่อนนะครับอันนี้คือมันเป็นการอัปเกรดค่าพลังโดยรวมมาแหละมันจะคำนวณจากทั้งทีมของเรานะครับถ้าเกิดว่ามันมาเต็มหลอดเมื่อไหร่กดตัวนี้ได้เลยจะได้รับ status bonus เพิ่มแล้วก็ข้างๆกันครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีตัวละครหรือว่าอัปเกรดตัวละครขึ้นมานะครับมันก็จะได้รับ status เพิ่มเติมจากการอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับ ส่วนการอัปเกรดก็ไม่ซับซ้อนเลยครับเลือกตัวละครเสร็จปั๊บดูด้านขวาที่เป็นรูปตัวบวกอันนี้คือการอัปเกรดเลเวลนั่นเองกดตัวนี้ก็ได้ครับมันก็จะพยายามอัปเกรดให้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ส่วนด้านล่างจะมีอีก2อันสีฟ้าคือการเพิ่มดาวนั่นเองครับอันนี้ต้องไปเปิดกาชาปองซ้ำก่อนเนาะแล้วมันจะปลดล็อก skill ใหม่ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีการเลื่อนขั้นด้วยนะครับก็ปุ่มข้างๆกันเลยครับผมแต่ว่าต้องไปหา item หน้าตาประมาณนี้มาก่อนซึ่งมันจะ drop จาก dungeon แบบยากนะครับแล้วเขาจะมีบอกเลยว่า drop ด่านไหนบ้าง ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับมันมีอีกเป็นตับเลยครับที่เปิดแล้วคืออันที่2อันนี้คือเรื่องของ skill นั่นเองครับสามารถอัปเกรดได้ด้วยก็แค่คลิกและถ้าเกิดว่าเรามีเศษหนังสือที่เราได้มาจากการลง dungeon ก็เอามาอัปเกรดได้ ส่วนด้านซ้ายอันที่3นะครับเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองนะครับคลิกเข้าไปได้เลยแล้วดูด้านล่างมันจะมีการตีบวกเหมือนกันนั่นแหละแต่อันนี้คือตีบวกทีละ5นั่นเองครับและเมื่อมันถึงเลเวล5เราจะต้องไปหาของมาเพิ่มเติมเพื่อทำการปลด limiter ให้มันสามารถอัปเกรดไปมากกว่าเดิมได้นั่นเองครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ครับจะอยู่ด้านซ้ายบนนะที่เป็นรูปตัวละครเรามันจะมีฟันเฟืองอยู่แตะเข้าไปได้เลยครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการตั้งค่ากราฟิกดูตรงนี้ครับนี่คือมันมีแค่เรื่องของการปรับ frame rate อะถ้าเกิดว่าเราติ๊กมาฝั่งนี้ frame rate มันจะสูงนะครับแล้วก็อันนี้คือปรับสูงที่สุดและถ้าอยากจะลดก็คือติ๊กมาด้านซ้ายเท่านั้นเองครับผม ส่วนการเปลี่ยนภาษาก็มีนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีภาษาอื่นในขณะนี้มีแค่จีนกับจีนเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งเลยคือ item code ใครมี item code ก็บอกกันด้วยครับ มากรอกตรงนี้แล้วกดตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนเรื่องของ ID ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าเกมนี้เขาบังคับล็อกอินอยู่แล้วครับ ใช้ Google Login ก็ได้ครับผม